เสียงเร้าใจมากครับ
ไม่ใช่นะเสียงมันเขาใจ
สุดเลย ของจริงอย่างนี้เลย <laughs>
เสียงเลยของจริงว่า
นี่ครับคือเสน่ห์ของเครื่องเจ็ต
มาถูกที่แล้วถ้าถ้าถ้าคุณมาที่นี่คุณก็ได้ได้เครื่องบินเจ็ตแน่ๆ
ครับ เครื่องบินบังคับเจ็ตตัวนี้เป็นรุ่น F เก้า F Cougar นะครับทุกคน คล้ายๆกับลูกอมคูก้าอะไรประมาณนั้นนะครับ พอดีเห็นเฮียเขากำลังแบบว่าจะบินพอดีนะครับ มาขอถ่ายรูปอัดวิดีโอให้ชมกันดีกว่านะ บอกเลยว่าตัวนี้ราคา โอ้ เป็น สามแสน บาทนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ไม่ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ไปแล้วครับ มาด้วยความเร็วสูง เครื่องบินเจ็ตนี่เป็นเครื่องบินในฝันเลยนะครับ มันน่าจะบินแบบ คิดว่ามันต้องใช้ทักษะเยอะนะ บอกว่าไม่ยากหรอก แต่ว่ามันค่อนข้างเร็วอะ ก็สวยงามไปดูนะครับตามวิดีโอเลย เสียงแบบเร้าใจจัดเลยนะครับ ก็ประวัติของ Grumman เอฟ เก้า เอฟ เนี่ยก็ หรือที่เรียกกันว่าคูก้าเนี่ยมันเป็นเครื่องบินรบนะครับ ของ กองทัพเรือสหรัฐ นะเท่าที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้สถานะมันนะก็เป็นเหมือนแบบเกษียณแล้วอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเป็นเครื่องบินที่แบบ เก่าแล้วนะครับ แล้วก็มี เวอร์ชั่นอื่นมาแทนหมดแล้วอะไรประมาณนั้น นะ เพราะว่ามันเป็นของสหรัฐอ่ะ ซึ่งตอนนี้ของสหรัฐก็อะไร เอฟ ยี่สิบสอง ใช่ไหมที่ว่าล้ำสุดอะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ เครื่องบินแต่ละอันมันก็หลายบทบาทนะประมาณนั้น นี่ครับ ก็บิน วนไปแล้วก็เล่นท่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าสนุกดีเหมือนกัน
ประตูใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เอาลองลงอีกทีใช่ไหม
เออไปที่ขา มันควรจะนิ่งกันแล้วนะ
มันไม่มันยิ่งสั่นกว่าเดิมอีกพี่
เอ้าเหรอ
ทำไมไม่ลง เนี่ยคนอื่นนี่ต้องมาโลนะนี่มันยิ่งสั่นเลยอะ สูงไม่เป็นไร
ทำไว้ทำไว้ทำไว้ ทำไว้นะ
ก็ลงจอดได้อย่างสวยงามนะครับผม
เอาไว้ก่อนห้องไม่พอ ช่องมันไม่พอไงช่องนี้เล่นเยอะเลย ก็ตอนผมเล่นอะใช้ดันดาวดันดาว ช่องไม่พอ ไอ้ไม่รู้อ่ะไอ้ไอ้กลุ่มพออ่ะไอ้ช่องเยอะอ่ะไม่พอ
เปิดโชว์น้องแค่นิดนึงนานๆไม่ค่อยเปิดหรอก
อืม
ไม่ค่อยได้เปิดเลย
บินสวยมากเลยพี่
โอ้โหสั่น
ขออนุญาตถ่ายภาพโชว์เพื่อน เครื่องบินเจ็ตเนี่ยครับโอ้โห อ๋อเฮียแกใจดีมากนะครับ เปิดให้ดูทุกส่วน แล้วก็อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับระบบนะครับ ซึ่งเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ถูกไหม ใช่พี่เราก็ต้องขยายมันมา
เสียงแบบนี้แปลว่าอะไรครับ ระบายความร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ cool down
อืม
เหมือนคือมันมันกำลัง cool down อยู่แต่ถ้าเอากล่องมาเสียบเนี่ยมันก็จะบอกละเอียดยิบเลย
อืม
ว่าตอนนี้มันอุณหภูมิเท่าไหร่รอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันจะ cool down จนจนพอมันถึงแปดสิบองศาปุ๊บมันก็จะตัด
จริงเหรอ
แต่มันก็ไม่มัน cool down ด้วย เพราะมันร้อนมากเนี่ย
ครับ อ๋อเป็นพัดลม
ให้ มันคือน้ำมันเดียวกันกับไอ้นี่เลยนะ คือน้ำมันเดียวกันกับ เครื่องบินเจ็ตจริงๆอ่ะ
โอ้
น้ำมันเดียวกันเลยกลิ่นเดียวกันเลย
เหรอ
ถ้าคุณถ้าคุณได้อยู่ในรันเวย์ของเครื่องบินจริงคุณก็จะได้กลิ่นพวกนี้
ครับ
กลิ่นอย่างนี้เลย
อืม เท่มาก
โอ้โห มันมีลำนั้นที่ผมพูดไม่ผิดผมพูดเหมือนเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยคุณมาที่
ๆอ๋อ
ห้องบินนั่นน่ะสีส้มๆไม่เช้าลำมันใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
อันนี้อันนี้มันคือของผมเนี่ยหนึ่งต่อหก
อืม
หนึ่งต่อหก แล้วพวก เอฟ สิบหก ของตรงนี้อย่างตรงนี้ อย่างลำพวกนี้มันหนึ่งต่อห้าเครื่องมันยี่สิบสองโลอันนี้เครื่องผมสิบหกโล
อ๋อ
คือเหมือนเหมือนซีซีของเครื่องยนต์อ่ะอันนี้คือขนาดมันเนี่ย สิบหกโล
ครับ
ยี่ห้อ Jet Cat สิบหกโลคุณไปดูได้ พี หกสิบอ่ะเนี่ย Jet Cat พี หกสิบ
ครับ
ครับ
สวยมาก
เนี่ยปิดแล้ว ก็ปิด
ชอบเลย สวยมากนะครับ แกบอกว่าอันนี้เป็นงานอดิเรกของแกนะ เพราะปกติก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเนาะ รวมถึงการบินเครื่องบินด้วยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อะไรกันอีกเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ